สวัสดีค่ะเรามาจากโครงการเกสรเทียมจากเนื้อไก่สำหรับใช้เป็นอาหารเสริมเลี้ยงผึ้งพันธุ์ จากมหาวิทยาลัยพะเยาและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยโครงการนี้ มุ่งเน้นเพื่อพัฒนานวัตกรรม เกสรเทียมจากเนื้อไก่ ที่มีต้นทุนต่ำและใช้เทคโนโลยีที่เกษตรกรสามารถเข้าถึงและนำไปใช้ได้ง่ายสำหรับการเลี้ยงผึ้งพันธุ์ เพื่อเสริมสร้างทักษะการวิจัยให้แก่นิสิตผ่านการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยความร่วมมือกับหน่วยงานหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและเกษตรกร เพื่อส่งเสริมนิสิตในการนำนวัตกรรมไปประยุกต์ใช้ถ่ายทอดองค์ความรู้และสร้างประโยชน์ในมิติต่างๆ โดยเฉพาะในเชิงชุมชนและสังคม นี่ก็เป็นขั้นตอนการทำเกสรเทียมสำหรับผึ้ง นำไก่บดผสมกับเอนไซม์แล้วนำไปบ่ม ในอุณหภูมิ หกสิบ องศาบ่มทิ้งไว้ สาม ชั่วโมงเพื่อย่อยโมเลกุลใหญ่ให้กลายเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก เมื่อบ่มเสร็จแล้วเราจะนำไก่บดมาผสมกับน้ำตาลผงวิตามินและผงแร่ธาตุแล้วปั่นให้เข้ากัน บรรจุใส่ในบรรจุภัณฑ์ในขนาด ห้าสิบ กรัมแล้วนำไปให้ผึ้ง ปริมาณ ห้าสิบ กรัมสามารถให้ผึ้งได้ หนึ่ง สัปดาห์ เราก็นำเกสรเทียมของเรามาทำการทดสอบการกินอาหารของผึ้งเพื่อศึกษาพฤติกรรมการบริโภคและประเมินความเหมาะสมของสูตรเกสรเทียมในการเลี้ยงผึ้งในสภาวะต่างๆ จากนั้นเราก็ได้นำเอาตัวอ่อนของผึ้งไปตรวจสอบเพื่อประเมินผลของเกสรเทียมต่อการเจริญเติบโตสุขภาพและอัตราการรอดชีวิตว่าส่งผลต่อตัวอ่อนของผึ้งอย่างไร